ข้อความจากสหพันธ์กาแลกติก การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลก จากหนอนผีเสื้อ สู่ผีเสื้อ คุณเคยสงสัยเกี่ยวกับรหัสที่ซ่อนอยู่และหมายเลขพิเศษ ที่เป็นเหมือนข้อความลับในตัวคุณหรือไม่ ใช่ คุณสงสัย รหัสและตัวเลขเหล่านี้ เปรียบเสมือนสูตรมหัศจรรย์ที่ถูกเก็บไว้อย่างเงียบๆในตัวทุกคน มันเหมือนกับว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของห้องสมุดขนาดใหญ่ ที่แต่ละคนมีบทบาทสำคัญเป็นของตัวเอง ห้องสมุดนี้ไม่เหมือนกับห้องสมุดที่คุณเยี่ยมชม แต่เป็นสถานที่พิเศษในจักรวาล ทุกคนรวมทั้งคุณเป็นเหมือนหนังสือพิเศษในห้องสมุดนี้ หนังสือแต่ละเล่มมีจุดมุ่งหมาย เหมือนชิ้นส่วนปริศนาในภาพใหญ่ ภายในหนังสือเหล่านี้มีขุมทรัพย์ของข้อมูล เช่น คอลเลกชันแนวคิดสำคัญสำคัญจำนวนมาก แล้วลองทายดูว่าสมบัติเหล่านี้ถูกเก็บไว้ที่ไหน ภายในร่างกายของคุณเอง แต่เดี๋ยวก่อน ยังมีอีกมาก ร่างกายของคุณก็เหมือนหนังสือสูตรพิเศษ ภายในนั้นมีสูตรที่สามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์อันเหลือเชื่อได้ รวมถึงรูปแบบใหม่ของสติปัญญาที่ครอบคลุมทั่วทั้งจักรวาล เหมือนมีสูตรวิเศษที่สามารถสร้างความคิดและความเข้าใจในรูปแบบใหม่ได้ คุณรู้สึกไหมว่าสิ่งนี้น่าตื่นเต้นแค่ไหน ทีนี้ ทำไมคุณถึงคิดว่าจักรวาลเต็มไปด้วยสิ่งที่น่าสนใจเช่นนี้ ให้คุณคิดถึงโลกสักครู่ มันไม่ใช่แค่ดาวเคราะห์แบบสุ่มเท่านั้น แต่มันเป็นการสร้างสรรค์ที่พิเศษมาก โดยมีจุดประสงค์ ลองนึกภาพสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ในจักรวาลที่มองดูโลกแล้วคิดว่า ว้าว สถานที่แห่งนี้มีเหตุผล พวกเขาไม่ได้แค่สร้างดาวเคราะห์แบบสุ่มเท่านั้น พวกเขามีแผน พวกเขารู้ดีว่าบางทีบ้านของพวกเขาอาจจะไม่มั่นคงอยู่ตลอดไป ดังนั้น พวกเขาจึงต้องแน่ใจว่ามีวิธีที่จะรักษาสิ่งพิเศษของพวกเขาให้ปลอดภัย พวกเขาสร้างห้องสมุดทั่วทุกหนทุกแห่ง เหมือนกับหีบสมบัติแห่งจักรวาล ที่เต็มไปด้วยข้อมูลอันมีค่า และสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกันทั้งหมด นี้ชอบเรื่องราววัฒนธรรม และชีวิตของพวกเขา พวกเขาเข้าใจถึงความสำคัญของคุณค่า และการปกป้องทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วทายสิว่า เลขพิเศษนี้มีไว้ทำอะไร พวกเขาเป็นเหมือนรหัสเวทมนต์ ที่จะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อมีคนจำนวนมากทำงานร่วมกัน เมื่อโค้ดเหล่านี้ กระพริบตากัน พวกเขาก็สร้างสิ่งที่น่าทึ่งขึ้นมา พวกเขาสามารถล็อกอารยธรรมแบบพิเศษได้เหมือนเป็นเกราะป้องกันปัญหา แต่ส่วนที่สนุกก็คือ แม้ว่าปัญหาอาจดูแย่ แต่จริงๆแล้ว มันก็จำเป็น มันเหมือนกับเครื่องเทศที่ทำให้ซุปจักรวาลมีรสชาติอร่อย ดังนั้นมันจึงเหมือนกับเกมจักรวาลขนาดใหญ่ ที่มีทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีมาบรรจบกัน คุณรู้ไหมว่าจักรวาลชอบเล่นกับสิ่งที่ตรงกันข้ามเสมอ เช่น แสงสว่างและความมืด ร้อนและเย็น มันเหมือนกับเกมซ่อนหาครั้งใหญ่ที่สิ่งต่างๆแสดงให้กันและกัน เห็นถึงความแตกต่างและตระหนักว่าพวกเขาไม่ได้แตกต่างกันมากนัก โลกของเราเป็นเหมือนปริศนาขนาดใหญ่ เปลี่ยนแปลงและเติบโตอยู่เสมอ เหมือนส่วนที่เบ่งบานในรูปแบบต่างๆ และตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้น โลกกำลังได้รับการปรับปรุงใหม่ เหมือนหนอนผีเสื้อที่กลายเป็นผีเสื้อ สิ่งมีชีวิตจากแดนไกล มาช่วยเหลือเหมือนเพื่อน ที่มีเครื่องมือพิเศษ พวกเขากำลังทำให้พลังงานของโลกรู้สึกดีขึ้น เหมือนกับเพลงที่ปลอบประโลมโลก และเมื่อทำเสร็จแล้ว โลกจะรู้สึกเหมือนเป็นสถานที่ที่แตกต่าง เต็มไปด้วยความสุข การทำงานร่วมกัน และความรู้สึกถึงการเชื่อมโยงกัน แต่นี่ไม่ใช่แค่เกี่ยวกับโลกเท่านั้น มันเกิดขึ้นทุกที่ ให้คิดว่าโลกเป็นบทพิเศษในเรื่องราวอวกาศอันยิ่งใหญ่ นี่คือเหตุผลว่าทำไมทุกอย่างจึงน่าตื่นเต้นมากเมื่อโลกเปลี่ยนแปลง โลกจะส่งข้อความไปยังสถานที่อื่นๆทั้งหมด มันเหมือนกับการโทรข้ามจักรวาล การบอกคนอื่นว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้ และนั่นก็น่าทึ่งมาก ให้คุณลองจินตนาการว่ามีกลุ่มเพื่อนบีอิงที่อยู่ในอวกาศกลุ่มหนึ่งที่ต้องการแสดงอะไรเจ๋งๆให้เราดู พวกเขาต้องการให้เราจำไว้ว่าเรามาจากไหน มันเหมือนกับว่าพวกเขากำลังพูดว่า เฮ้ คุณไม่ได้มาจากโลกเท่านั้น แต่คุณมาจากทั่วทุกมุมโลก พวกเขาต้องการให้เรากล้าหาญเหมือนฮีโร่ในการผจญภัยในจักรวาล เพื่อนบีอิงในอวกาศเหล่านี้อยู่เคียงข้างกันมานาน และพวกเขาต้องการให้เรารู้ถึงรากเหง้าของเรา และค้นพบความลับโบราณ ดังนั้น เมื่อคุณมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ลองคิดถึงรหัสที่ซ่อนอยู่ ตัวเลขมหัศจรรย์ และเพื่อนในจักรวาล คุณเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่และสวยงาม เหมือนดาราในการแสดงที่ยิ่งใหญ่ จักรวาลเป็นเหมือนซิมโฟนี และคุณกำลังเล่นเพลงที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณ คอยสงสัย สงสัยไปเรื่อยๆ และจำไว้ว่าคุณเชื่อมโยงกับดวงดาวในหลายรูปแบบ เกินกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ ในซิมโฟนีจักรวาลแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ วิวัฒนาการของโลกกลายเป็นท่วงทำนองนำทางสำหรับจักรวาล ประสานบันทึกแห่งความหวัง และความเป็นไปได้ทั่วทั้งจักรวาล เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก อาโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก แปลโดยบูสเดย์ อ่านโดย Wan freedom life ขอบคุณค่ะ